ตัวตึงนัมเบอร์วัน ลิซ่า ฟาดลุค ALL BLACK ที่ปารีสสวยฉ่ำครองเทรนด์โลก ลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นเทรนด์ไปทั่วโลก เมื่อเธอเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ เซลีน วินเทอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ปารีส เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ปรากฏตัวที่เลพาเลสในปารีส เพื่อร่วมชมแฟชั่นเชลีน สแปดเมิน วินเทอร์ สองพันยี่สิบสาม โดยลิซ่ามาในลุค ALL BLACK สีดำที่ดูเก๋ไก๋และงดงามเช่นเคย มีผู้คนจำนวนมากมารอที่หน้างานเพื่อรอดูเธอ ซึ่งลิซ่ายังคงน่ารักและเป็นกันเองกับแฟนๆ และบรรดาผู้คนที่มาร่วมงาน ภาพของลิซ่าในมุม อิริยาบถต่างๆ ถูกแชร์ว่อนบนโซเชียล จนทำให้แฮชแท็กลิซ่า แอทเชลีน เลพาเลส ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยและเทรนด์โลกอีกด้วย